เมื่อพูดถึงสกุลคุณปลื้มเจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ของประเทศไทยและก็น่าจะคงเหลือเพียงตระกูลเดียวตระกูลคุณปลื้มก็ยังคงเปล่งรัศมี ครอบคลุมจังหวัดชลบุรีอย่างที่ไม่มีใครทาบได้ คุณปลื้มบารมีคับฟ้าจากกำนันเปาะหรือสมชายคุณปลื้มแห่งบ้านแสนสุขบางแสน ชลบุรีซึ่งปัจจุบันก็ได้ลาจากโลกไปแล้วเมื่อ สามสี่ ปีก่อน เส้นทางกำนันเปาะก็แทบจะไม่ต่างจากเจ้าพ่อสมัยก่อน ที่เริ่มต้นจากการเป็นเด็กอันธพาลเกเรไม่นิยมชมชอบบรรยากาศในห้องเรียน เพียงแค่ชั้นป สี่ เด็กชายเปาะก็ตัดสินใจออกมาสู่โลกกว้างโดยเริ่มต้นอาชีพพื้นฐานก็คือ กระเป๋ารถเมล์ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งจนกลายเป็นคนขับรถเมล์ ซึ่ง เด็กชายเปาะ มีความทะเยอทะยานมากกว่าเด็กทั่วไป เมื่อเป็น คนขับรถเมล์สักระยะหนึ่งก็ ไปหาความท้าทายในธุรกิจอื่นนะครับ ลงไปหาความตื่นเต้นในทะเลทำการประมง จากนั้นก็ลงทุนไปทำน้ำมันนะฮะด้วยวิธีการที่พ่อค้าน้ำมันทั่วไป เขาไม่ได้ทำกันเพราะก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ไปทำธุรกิจบ่อลูกรังซึ่งยุคนั้นว่ากันว่าลูกรังในเขตชลบุรีนั้นเป็น ลูกรังเกรดพรีเมียมที่วงการทำถนนแสวงหา เพราะขยายธุรกิจไม่สิ้นสุดขณะเดียวกันก็ลง เล่นการเมืองท้องถิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านและสุดท้ายก็เป็นกำนัน เพราะไปทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ไปทำธุรกิจโรงแรม ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จนเรียกว่าครอบครองธุรกิจ เกือบทุกประเภทในชลบุรีและพัทยา กำนันเปาะมีวิสัยทัศน์ที่ล้ำหน้าจากผู้มีอิทธิพลทั่วไป กำนันเปาะได้ส่งเสริมทายาททั้งห้าคนให้รับการศึกษา ที่ดีที่สุดนะฮะจนทุกคนสำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศ เพื่อ ส่งทอดความเป็น ผู้มีอิทธิพล ยุคใหม่ที่ทันสมัยและก้าวทันโลก กำนันเปาะเป็นผู้กว้างขวางในชลบุรีซึ่งแน่นอนครับ ผู้กว้างขวางสมัยนั้นก็ ย่อมเป็นที่หมายปองของนักการเมืองนะครับ บุญชูโรจนเสถียรซึ่งเป็นเจ้าพ่อนักเศรษฐกิจของประเทศไทยก็เป็นคนชลบุรี บุญชูได้ลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคกิจสังคมซึ่งกำนันเปาะก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับยกทีมเข้าสภากันทั้งจังหวัด จากนั้นก็ยังเป็นหัวคะแนนสิริสิริโยธิน แล้วก็ไป สมพงษ์อมรวิวัฒน์ครับ จากนั้นก็ ผ่องถ่ายวิญญาณนักการเมืองไปยังลูกชายทั้งสี่คน ส่วนลูกสาวนะฮะก็ให้ดูแลธุรกิจหลักทั้งหมด ซึ่งก็นับว่าเป็นการแบ่งงานวางแผนกันอย่างดีเยี่ยม ทายาททั้งสี่ของกำนันเปาะก็เติบโตและประสบความสำเร็จทางการเมืองอย่างล้นเหลือจนกลายเป็นบ้านใหญ่ของชลบุรี ในยุคก่อนแล้วก็สืบต่อเรื่อยมา สนธยาคุณปลื้ม ลูกชายคนโตก้าวสู่วงการเมืองแล้วก็เติบโตจนถึงขั้นเป็นเสนาบดี ลูกชายคนรองวิทยาคุณปลื้มก็เข้าไปในวงการเมืองระดับชาติระยะหนึ่ง สุดท้ายก็หันกลับไปเป็น นายกอบจชลบุรีหลายปีจนถึงบัดนี้ ส่วนลูกชายคนที่สามนะฮะอิทธิพลคุณปลื้ม ก็ส่งไปเป็นนายกเมืองพัทยา แทบจะเรียกว่าทั้งชลบุรีและพัทยาตระกูลคุณปลื้มก็ดูแลอย่าง เบ็ดเสร็จเด็ดขาด จากนั้นอิทธิพล เข้าสู่เส้นทางการเมืองนะครับ แล้วก็ ประสบความสำเร็จสูงในยุครัฐบาลลุงตู่ผ่องถ่าย นายกเมืองพัทยาให้กับ น้องชายคนสุดท้อง กำนันเปาะถูกศาลจำคุก ห้าปีสี่เดือน สั่งยึดทรัพย์ ในคดีทุจริตซื้อที่ดินเขาไม้แก้ว ถูกจำคุก ยี่สิบห้า ปีในคดีจ้างวานฆ่านายประยูรสิทธิโชติหรือกำนันยูน กำนันเปาะต้องหนีคดีล่องหนจากสายตาตำรวจไทย ซึ่งว่ากันว่าตราบเท่าที่ม่านเงินตรายังหนาทึบ ย่อมสามารถบดบังสายตาตำรวจไทยได้อย่างมิดชิด แม้ผู้คนเมืองชลเล่ากันว่าเห็นกำนันเปาะเป็นครั้งคราว ในชีวิตสงบเงียบในบ้านแสนสุขริมทะเลบางแสน เมื่อลุงตู่เริ่มก่อตั้งพรรคการเมือง แล้วก็มีการรวบรวมนักการเมืองท้องถิ่น กำนันเปาะ ก็ถูกจับกุมทันที อย่างง่ายดายนะครับ ต่อเมื่อสสทีมพลังชลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคลุงตู่ เรื่องราวของกำนันเปาะก็ซาลง และสุดท้าย กำนันเปาะก็ได้รับการ พักโทษเนื่องจาก เหตุผลที่ว่าอายุเกินยี่สิบมีโรคภัยไข้เจ็บมากมาย ท้ายสุดอิทธิพลคุณปลื้มน้องชายคนที่สาม ก็ได้รับรางวัลปลอบใจจาก รัฐบาลลุงตู่ด้วยตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และก็หลังการประชุมครม.ครั้งสุดท้าย หมายเรียกจากพนักงานอัยการก็เริ่มทำงาน ด้วยข้อหาประพฤติมิชอบตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ส่งมายังบ้านของอิทธิพลเพื่อให้ไปรายงานตัวและนำส่งฟ้องศาล ในข้อหาออกใบอนุญาตให้ก่อสร้างอาคารวอเตอร์ฟรอนต์ ซึ่งสูงใหญ่โต บดบังทัศนียภาพของเชิงเขาพระตำหนักพัทยาแทบจะทั้งหมด เป็นการอนุญาตให้บริษัทบริหาร ในว่าเป็นการอนุญาตที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ตั้งแต่ปี สองห้าห้าหนึ่ง ซึ่งก็ สิบห้า ปีมาแล้ว ที่มูลความผิดนะครับตามมาตรายอดฮิตสำหรับข้าราชการก็คือ หนึ่งห้าเจ็ด ปฏิบัติราชการหรือละเว้นโดยไม่ชอบ มีมูลสั่งให้พ้นจากตำแหน่งแล้วก็ส่งเรื่องให้อัยการเพื่อส่งฟ้องเมื่อต้นเดือนสิงหาคมนี้เอง หลังจากที่เอกสารไม่รู้ไปซุกอยู่ที่ไหนตั้ง สิบห้า ปี จากนั้นอัยการก็พิจารณาอย่างรวดเร็วมีหมายเรียกอิทธิพล เพื่อนำส่งฟ้องต่อศาลนะครับ ก็ปรากฏว่ามีผู้รับหมายแทนเรียบร้อย แต่อิทธิพลไม่มารายงานตัวต่ออัยการ ปปช.ก็ออกหมายจับนะฮะจากศาลเมื่อวันที่ห้ากันยายนนี้เอง หรือก็เพียงไม่ถึงเดือน ที่อัยการได้รับเรื่องจากปปช.เรื่องนี้ก็สะเทือนลั่น ทั้งแผ่นดินไทยครับเมื่ออิทธิพลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีหมัดหมาดถูกหมายจับและไม่ปรากฏ ตัวในที่ใดๆและก็ล่าสุดพบว่าอิทธิพลได้เดินทางโดยเครื่องบิน ก่อนศาลออกหมายจับเพียง สี่ห้า วันไปยังประเทศกัมพูชา เหมือนมีเสียงกระซิบ ลอยละลิ้วบนแบงค์พันหลายพันใบ ว่าไปไหนก็ไป อย่าอยู่เลยคุกแน่ๆข่าวยิ่งน่าตระหนกตระหนกตกใจเป็นทวีคูณเมื่อพบว่าหมายจับที่ปปช.ขอศาลนั้น มีอายุความ สิบห้า ปี อิทธิพลทำความผิดเมื่อวันที่ สิบ กันยา ห้าหนึ่ง ก็หมายความว่าอายุความจะสิ้นสุดในวันที่ เก้า กันยา หกหก ซึ่งก็มีเวลาอีกเพียง สี่ วัน หากตำรวจจับไม่ได้ก็เป็นอันขาดอายุความ อิทธิพลก็จะกลับมาเดินฉลุยบนแผ่นดินไทยโดยตำรวจไม่สามารถจับส่งศาลได้อีกต่อไป เรื่องนี้ใช้เวลาเกือบ สิบห้า ปี ขาดอีกเพียง สี่ห้า วันเท่านั้น ก็ยังไม่สามารถออกหมายจับอิทธิพลได้ แล้วเหลืออีก สี่ห้า วัน มีหรือตำรวจไทยจะจับได้ทันเวลา สังคมก็ตื่นตระหนกครับ ก็เริ่มเชื่อมโยงกับคดีทักษิณหมัดบาดนะฮะ ซึ่งมีสิทธิพิเศษเหนือมนุษย์ธรรมดา หรือว่าคนรวยจะมีสิทธิ์ มากมายล้นฟ้าล้นแผ่นดินไทย แต่อัยการกลับพลิกฟื้นได้ทันการครับ เพราะคดีนี้เป็นคดีที่ต้องขึ้นศาลอาญาคดีทุจริต และประพฤติมิชอบ ซึ่งกฎหมายไทยนะกฎหมายอาญาได้แก้ไขเพิ่มเติมว่ากรณีศาลอาญาคดีทุจริตนั้นหาก จำเลยหลบหนี ก็ให้อายุความหยุดชั่วคราวจนกว่าจะจับได้ หรือเรียกว่าอายุความไม่ขาดอีกแล้ว ต่อให้หนีจนตาย มาเมื่อไหร่ก็ถูกจับ ดำเนินคดีต่อไปครับ แต่หมายจับ ของปปช.ที่ขอต่อศาลไม่ได้ใช้กฎหมายข้อนี้โดยไม่ทราบสาเหตุ กรณีนี้แม้นักกฎหมายธรรมดาต่างก็รู้กันทั่ว และเชื่อว่าศาลก็รู้เช่นกัน เพียงแต่เมื่อปปช.ขอมาอย่างไรศาลก็ไม่อาจจะออกหมายเกินคำขอได้ หากจะแก้ว่าปปช.ไม่รู้ ก็คิดเลยครับว่าประชาชนคนไทยจะเชื่อ หรือแกล้งไม่รู้ หรือแกล้งลืม แต่ไม่ว่าอย่างไรครับ ก็ถือว่าเป็นการประมาทอย่างร้ายแรง อยู่ที่ว่าจะมีใครเช็คบิลปปช.หรือเปล่า เพราะคุณศรีและคุณเรือง ท่านก็เรียกร้องเสียด้วยครับ แต่อัยการรู้ดีครับ ก็รีบแจ้งให้ปปช.ขอหมายจับจากศาลใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยอาศัยกฎหมายเกี่ยวกับการพิจารณาศาลอาญาคดีทุจริต ซึ่งศาลก็ออกหมายจับให้ใหม่ ก็เป็นอันโล่งใจครับ ชาวบ้านก็ ไม่ต้องคลางแคลงใจแล้วเพราะ อายุความ ในการออกหมายจับ ก็ยืดยาวต่อไปไม่สิ้นสุดก็เป็นที่น่าประหลาดใจยิ่งนักครับเรื่องราวนี้นอนสงบนิ่งอยู่ที่ปปช.เกือบสิบห้าปีเต็ม จนเหลือเวลาอีก เพียงเล็กน้อยจึงจึงค่อยโยนเผือกร้อนให้กับอัยการ โชคดีที่อัยการไม่พลาดจึงทำให้คดีนี้สามารถดำเนินการต่อไปได้ เพียงแต่ไฉนปปช.จึงประพฤติเช่นนี้ แล้วไฉนจึงไม่มีใครตรวจสอบ จากนี้ไปอิทธิพลก็ต้องรอเวลาและโอกาสเพื่อเข้ามอบตัวและต่อสู้คดีต่อไป เพราะเวลานี้ศาลยังไม่ได้ตัดสินว่าอิทธิพล มีความผิดจริงหรือไม่ ก็คงจะต้องหาจังหวะและโอกาสอันสมควรและปลอดโปร่ง จนกว่าจะมั่นใจว่ากลับมามอบตัวแล้ว จะได้รับการประกันตัวทันที ไม่ต้องไปนอนในคุก ซึ่งเรื่องแบบนี้ก็สามารถเกิดได้ใน Thailand Only ก็มีเห็น ได้ไม่ยากนัก ทักษิณ มีความพิสดารมากกว่านี้หลายร้อยเท่าก็มีกฎหมายยกเว้น สารพัดครับ คงต้องดูกันต่อไปว่าคุกมีไว้ขังคนจนนั้นยังคงจริงแท้แน่นอนหรือไม่ แต่อย่างน้อยวันนี้แม้อิทธิพล อาจมีชีวิตนอนในคฤหาสน์หลังใหญ่ มีเครื่องอำนวยความสะดวกสบายสารพัด ไม่รู้ว่าในส่วนใดของโลกแต่ก็เชื่อได้ว่าคงไม่มีสักวัน ที่อิทธิพลจะนอนหลับตาสนิททั้งคืน และคงไม่มีอาหารสักมื้อ แม้จะเป็นอาหารชั้นเยี่ยมของโลกจะทำให้อิทธิพลรู้สึกดื่มด่ำอิ่มเอม คงไม่มีสักวัน ที่อิทธิพลจะมีความสุขสนุกสนาน ในหมู่บรรดาญาติสนิทมิตรสหาย ครุ่นคิดเป็นทุกข์กังวลหาความสุขหาความสงบสุขได้ยากยิ่งนัก แม้อิทธิพลจะไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเต็มรูปแบบ แต่วันนี้จิตใจของอิทธิพลย่อมถูกพันธนาการด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัส คนรวยก็คงมีสิทธิพิเศษในทางกฎหมาย และคงไม่ต้องถามครับว่า คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ